เดือดสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปะทะแม่ประกาศตัดขาดกัน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปล่อยโฮปมแม่สาดสีเป็นปี ลูกรวยแทนที่จะดีใจ เมียขอมีสติ บ่ไหวแล้วพยายามที่สุดแล้วใครจะตัดสินอย่างไรก็ตามเรารู้ตัวเราดีแม่ไม่ใช่ safe zone ดราม่าหนักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โฮระเบิดปมแม่สาดสีลูกมาเป็นปี ลูกรวยแทนที่จะดีใจ เมียขอ เอฟ ซี มีสติ จากกรณีดราม่าหนักคุณแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิออกมาพูดต่อว่าถึงลูกชายต่างๆนานา จนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอยู่ตอนนี้ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามีแพรวพราวแสงทองหมอลำดัง ไลฟ์สดร่ำไห้แคปชั่นว่า เว้าทีเดียวม้วนจบจะไม่ต้องพูดเรื่องคุณแม่บ่ไหวแล้ว โดยบิ๊กได้มีการเปิดใจชี้แจงทั้งน้ำตากับดราม่าแม่ของเจ้าตัวออกมาพูดต่อว่าลูกมาตลอดเป็นปี บางช่วงบางตอนว่า พยายามที่สุดแล้วใครจะตัดสินใจอย่างไรก็ตามเรารู้ตัวเราดีแม่เอาฉันไปอยู่ฟินแลนด์ก็บุญหัวแล้วที่ฉันได้มีโอกาสไปก็ต้องตอบแทนบุญคุณถูกแล้วปกติก็รักกันแต่พอปีหนึ่งแล้ววันเกิดฉันก่อนวันเกิดมาผ่าตัด เลยชวนมาผ่าตัดเมืองไทย ฉันไม่เคยไปใส่ร้ายว่าไม่ต้องไปผ่าเมืองนอกแกกลับมาผ่าเมืองไทยแล้วแกก็ต้องกลับไปหาสามีแก บินกลับลูกก็ดูแลทุกอย่างไม่ได้ปล่อยให้แม่เป็นหนี้เป็นสินเลย แกบินกลับไปแล้วก็บินกลับมาวันเกิดเราเลยบอกว่าแม่ไปแล้วจะบินกลับมาทำไม เดี๋ยวจะไปหาอยู่ช่วงที่ฉันโพสต์ว่าฉันจะไปฟินแลนด์จะไปจริงๆจะพาลูกพาเมียไปฟินแลนด์บอกแม่ไม่ต้องมาหาหรอกเป็นบ้าเป็นบอรับไม่ได้มีแม่เป็นอย่างนี้เอาอยากกลับมาวันเกิดฉันมาก ก็บอกว่าวันเกิดไม่เป็นไรก็จะไปหาอยู่แล้ว คิดแต่ว่าฉันกลัวจะเสียค่าตั๋วฉันไม่เคยคิด เรื่องแค่นี้แหละว่าฉันไม่ให้มาวันเกิดทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้มาว่าดราม่าฉันไม่มีสิทธิ์ แต่ฉันพยายามอธิบายในมุมของฉันใครจะว่าฉันเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่เคยคิดว่าไม่อยากให้แม่มาอยู่ใกล้วางแผนทุกอย่างหากแม่จะกลับมา คิดหมดทุกทุกอย่างให้แม่มีอาชีพไม่อย่างนั้นจะให้แม่เปิดเพจทำไมแล้วไปขายแบรนด์อื่นประชดประชันฉัน ลูกฉันเกิดก็ไม่เคยโทรมาถามฉัน จะโกรธจะเกลียดอะไรขนาดนั้น จะแค้นอะไรขนาดนั้น แม่กับลูกตัดกันไม่ขาด ลูกไม่ดีก็ตัดได้ พูดทำไม ฉันไม่เคยพูดว่าจะตัดแม่ตัดลูก ยกมือสาบานไม่เคยลบหลู่อกตัญญูต่อพ่อแม่ แต่บางทีพ่อแม่ก็ไม่ใช่ safe zone ที่ดีเสมอ วัยเด็กอยู่กับย่า แม่ก็อยู่กับผัวฝรั่ง ก็ไม่ได้ค่อยจะส่งอะไรมาให้ แต่ฉันไม่พูดให้แม่เสียหาย เอาฉันไปอยู่เมืองนอก ฉันก็สำนึกบุญคุณ ไม่เป็นเด็กที่เกเร แม่พาอยู่ไหนก็อยู่ ไม่เรียกร้องอะไรเลย สำนึกบุญคุณคุณแม่ตลอด ระหว่างที่แม่ลำบาก เราก็ลำบากกับแม่ อยู่ฟินแลนด์ไม่ได้มีโอกาสอะไร ไปแล้วลำบากฉันก็ดิ้นรนของฉันเอง ไม่เคยสร้างเรื่อง ไม่เคยแบมือขอ เอฟ ซี เห็นเราร่ำรวย เขายังดีใจด้วย ทำไมแม่เราไม่ดีใจ ทำไมมาพูดสาดเสียให้เราเสียหาย วันเกิดหลานก็ไม่โทรหา ไม่โพสต์ถึงหลาน นาริต่ะโตเกียวไม่อาลัยอาวรณ์เลย ตัดกันขนาดนั้นเลยเหรอ คนไม่ดี มันก็คอยเสี้ยมอยู่แล้ว เสี้ยมอะไรให้แกพูด แกเลยหลงกล แกพูดแต่เรื่องลบๆ ชีวิตเลยติดลบ ขอถามว่าแม่รักเราเท่าลูกฝรั่งไหม เราเคยถามไหม เคยอิจฉาไหม พูดไปก็หาว่าทวงบุญคุณ เราได้กินได้ใช้ เรายังส่งเงินไปให้ ซื้อ ไอโฟน ให้โซเฟีย ซื้อเพลย์เกมหมื่นๆก็ซื้อให้ ถามว่าเคยใช้หนี้ให้แม่ไหม เคยใช้ แต่ไม่ได้ให้เงินเดือนแม่ เพราะแม่ก็มีครอบครัว มีสามีอยู่ มีลูกทั้งสองคนอยู่ ให้ฉันส่งเงินไปเลี้ยงลูกฝรั่งเหรอ ฉันก็ให้ตามสมควร เป็นจังหวะให้ตามเทศกาล ความเหมาะสม ให้ฉันไปนั่งดูแลครบวงจรทุกคนในครอบครัว อดทนแต่วันนี้มันระเบิด แต่วัน แต่วันใดคอขาดบาดตายมา ตาบอดขาขาดพิการก็มาเลี้ยงดูเหมือนเดิม ก็ต้องดูแลแกเหมือนเดิม แต่ระหว่างทางสับสนอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่ปีหนึ่งมาพูดสาดสีมาเป็นปีหนึ่งแล้ว คงไม่ใช่ชั่ววูบ เราก็เก็บเก็บเก็บไม่พูด ปีหนึ่งมันระเบิดแบบเอาไม่อยู่ ไม่มีใครรังแกหรอก ไม่มีใครรังเกียจหรอก แล้วมาไลฟ์สดตำหนิติเตียนเรา ด้านแพรวพราวนั่งอยู่ด้วยกล่าวว่าไม่ได้เข้าไปดูในไลฟ์สด แต่เห็นคนคอมเมนต์ว่า บิ๊กรวยขนาดนั้นทำไมไม่แบ่งให้แม่ มีคนที่ไม่เข้าใจฉันไม่เข้าไปดูในไลฟ์เพราะกลัวจะโกรธจะเสียใจ เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน บิ๊กจะไม่มาเล่าเรื่องไม่ดีให้ฉันฟัง นางก็กลัวฉันจะไม่ชอบแม่ บิ๊กเขาพยายามปกป้องแม่เขา ถ้าคนมีสติเชื่อว่า เอฟ ซี ที่รักเรามีสติ แต่คนไม่มีสติลูกที่ไหนมานั่งไลฟ์สดว่าแม่ ที่ผ่านมาไม่เคยพูดเลย แต่เขาไม่ยอมหยุดเลย แล้วมีบางกลุ่มมาโจมตี เขาต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง บิ๊กเขาง้อแม่ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด พยายามทักหาแม่ ด้านบิ๊กกล่าวอีกว่า น้อยใจอะไรเป็นปี ง้อมาเป็นปีแล้ว ไลฟ์ให้คนมาด่าลูก โอนเงินให้ก็โอน โอนเงินให้ก็โดนด่า โพสต์ประชดว่าเราไม่เต็มใจให้ ฉันท้อแล้ว แล้วไปเรียกแฟนคลับลูกว่าติ่ง เขาเป็นคนสนับสนุนลูกนะ ขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ดอท ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช